สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในศึกเดเบโพคาวของเยอรมันนะฮะตัวเลือกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับโคโลนจบ 2-2 นะ นะครับทะลุสูงนะครับผมเลเวอร์ไม่ชนะครับไปชนะนู่นในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับแต่ว่าสายสูง happy เต็มๆส่วนวันนี้ครับ ตัวเลือกใน วันพฤหัสบดีครับที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับไปที่ บอลสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกนะฮะวีเทอร์ทูกับ FC ซูริกนะครับก็อยู่ที่2ชั้นครึ่ง2ชั้นครึ่งนะส่วนแฮนดิแคปหน้าบอลเป็นซูริกนะครับบุกมาเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะครับ วินเทอร์ทูเนี่ยอยู่ที่12นะครับมี14แต้มจาก21เกมนะ10แมตช์ในบ้านชนะ3เสมอ1แพ้6ยิงได้11เสียไป21นะครับส่วนซูริกเนี่ยอยู่ที่8มี30แต้มนะครับจาก21เกม10เกมเยือนนะครับชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้4นะครับยิงได้14เสีย18ประตู เจอกันล่าสุดครับจบ 4-1 ครับซูริกชนะนะ 4-2 ก็สูงนะครับ แล้วก็มี 1-3 อันนี้ก็สูงนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมี 0-0 กับ 0-2 อันนี้ต่ำ แล้วก็เกมนี้ 2-1 นะฮะวินเทอร์ทูชนะ 2-1 ก็สูงนะครับ ผลงานของวินเทอร์ทู2เกมหลังคือ 3-0 กับ 2-3 นะครับก็สูงไป มีเสมอยังบอย 0-0 อันนี้ต่ำนะครับอุ่นเครื่อง 1-5 3-1 3-4 นี่สูงหมดนะอุ่นเครื่องอันนี้บอลลีกนะครับก็ถือว่า เสียประตูเยอะนะครับเสียประตูเยอะนะครับส่วนซูริกนะครับก็ล่าสุด 0-1 นะต่ำอันนี้ 3-1 อันนี้สูงนะครับ 1-0 ต่ำนะครับ 2-0 2-0 0-3 ก็ซูริกอาจจะไม่ใช่สายแบบ สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมาเจอกับทางด้านของวินเทอร์ทูที่เสียประตูค่อนข้างเยอะแล้วก็เกมรุกมันก็พอใช้ได้นะครับดังนั้นมันตั้งไว้แค่2ชั้นครึ่งเนี่ยผมว่าโอกาสลุ้น3เม็ดเฮเต็ม มีแน่นะครับ คือโอกาสถึง3เนี่ยผมว่าไม่น่าจะยากด้วยนะสำหรับคู่นี้นะฮะก็เป็นตัวเลือกที่นำมาฝากการลองเอาไป วิเคราะห์กันดูอีกทีแล้วกันนะฮะฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกครับ ตี 2:30 วินเทอร์ทูกับซูริกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ